กลับไปก็ต้องเป็นยุคไทยลีกปี 1996 ครับ ก็จะเป็นปีที่ก่อตั้งไทยลีก อย่างกสิกรไทยเนี่ยเขาก็จะมีพูม่าที่ออกแบบของให้กับพวกเขาอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 1995 นี่ก็เป็นลายที่พูม่าออกแบบให้กสิกรไทยจะคล้ายๆกับน่าจะเวเดอร์เบเมนมั้ง แต่ลายนี้ก็ถือว่าเป็นลายเอกลักษณ์ของทีมกสิกรเองนะครับ แต่ที่ตัวที่เป็นลายเอกลักษณ์มากสุดก็ต้องเป็นลายรวงข้าว อันเนี้ยเขาดีไซน์จากโลโก้สัญลักษณ์รวงข้าวมาดีไซน์ลงบนเสื้อ ถือว่าเป็นทีมแรกๆของเมืองไทยนะที่มีการออกแบบเสื้อของตัวเองนะครับ ที่เหลือมันจะเป็นพวกแบบว่าเป็นซีรีส์รุ่นของแกนสปอร์ตที่อย่างเช่นผมยกตัวอย่างแกนสปอร์ตเพราะว่าเขาจะมีรุ่นสืบสานวัฒนธรรมไทยเยอะ ซึ่งส่วนใหญ่สีแดงกับสีน้ำเงินจะใช้กับทีมชาติ แต่จะมีสีอื่นที่ใช้กับสโมสรด้วย อย่างเช่น รุ่นยอยักษ์นะครับรุ่นนี้ อันนี้ก็ได้ใช้กับธนาคารกรุงเทพ อันนี้เย็นหน่อยนะครับ แล้วก็มีพวกอย่างเสน่หาวารีใช้กับธนาคารกรุงเทพ อันนี้ใช้ในไทยลีกปี 1996 นะครับ อย่าง FBT ก็จะมี template ที่มาใช้กับสโมสรด้วยก็คือของไทยของไทยปี 97 ตัวนี้ก็จะมีลายน้ำสวยนะครับ แฟนบอลจะชอบเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นเผาสนามดังนั้นไทยชิงกับอินโดนีเซียที่บ้านเขาพอทีมอินโดแพ้แฟนบอลเขาเริ่มจุดไฟเผาสนามตัวเอง ตัวนี้ใช้กับคาวเทคพรีเมียร์ลีกครับ อาร์มโลโก้จะไม่ต้องมีอาร์มผ้าคาวเทคแบบนี้ จะเป็นปีหลังจากจอห์นนี่วอลเกอร์ไทยลีกนะครับ จะมีทีมจังหวัดอีกทีมหนึ่งที่อยากพูดถึงก็เป็นเสื้อฟุตบอลทีมจังหวัดครับ อย่างเช่นรายการ Yamaha Thailand Cup นะครับ อันนี้เป็นทีมนครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้เขาใช้แข่งปี 97 เป็นเสื้อที่แบรนด์ที่แบบว่า ทีมชาติไทยจะใช้สีแดงสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็พวกสีอื่นเนี่ยก็มีพวกทีมสโมสรทีมจังหวัดมาใช้ แต่สมัยนั้นโลโก้เป็น Yamaha หมด เพราะว่า Yamaha เป็นผู้สนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์คัพตอนนั้นนะครับถ้าย้อนกลับไปเสื้อปีเก่าๆนะครับ อย่างเช่น 2534 นะครับ อันนี้เป็นทีมการท่าเรือหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นโลโก้การท่าเรือแบบนี้ ในรายการมวกครับใช้แค่รายการเดียวนะครับ เบอร์สมัยนั้นยังเป็นผ้าเย็บอยู่เลย ยังไม่ค่อยมีกำมะหยี่เท่าไหร่ ไม่เหมือนเมืองนอก ส่วนใหญ่บ้านเราจะเป็นสกรีนเลย หรือไม่ก็เป็นเบอร์ผ้าเย็บแบบนี้ ก็คือเอาผ้าแล้วมาเย็บลงบนเสื้อให้เป็นเลขเบอร์นะครับ พวกโลโก้เป็นปัก ยกเว้นพวกสปอนเซอร์พวกนี้เขาจะใช้สกรีนเอา สังเกตว่าท่าเรือจะคงเอกลักษณ์สีแบบนี้เกือบทุกปีอยู่แล้วนะครับ กสิกรไทยก็จะมีตัวที่เขาออกแบบเองนะครับสำหรับการไปแข่งขันฟุตบอลเอฟโลเอเชีย ก็คือปีที่ได้แชมป์เอเชียเสร็จ แล้วก็เอาแชมป์ของสโมสรเอเชียไปเตะกับแชมป์ของทวีปแอฟริกา ซึ่งปีนั้นเขาไปเตะกับของซามาเล็กของทีมอียิปต์แล้วก็ชนะมานะครับเนี่ยก็จะมีการติดธงชาติ ก็เหมือนกับเสื้อ AFC Champions League ปัจจุบันอ่ะของหลายทีมในเมืองไทยอ่ะเวลาไปแข่งก็จะมีชอบติดธงชาติอยู่บนเสื้อด้วยกสิกรไทยทำมาตั้งแต่ปี 1993-94 แล้วถือว่าทำมานานมาก